คนที่ให้บอลแม่นขนาดนี้เป็นของทุกคนนะ โอ้โห ตื่นเช้ามาต้อนรับความสดชื่นนะครับเป็นค่ำคืนนะครับต้อนรับนะครับพุทธศักราช 2569 ที่เต็มเครื่องกระเบื้องแตกนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 3 คู่นะครับที่นัดวางไว้ให้เป็นแนวทางประจำหน้าคลิป YouTube เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามาเต็มมาครบจบทุกระบบครับไม่ว่าจะเป็นลีดยูไนเต็ดซันเดอร์แลนด์นะครับและฟูลแลมนะครับก็ใครที่ได้ติดตามผลงานประจำหน้าคลิปไปยังไงนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับแต่นะครับยังไม่ได้หมดเท่านี้นะครับใครที่อยู่ในชมรมเมื่อค่ำคืนนี้นะครับต้องบอกว่าสุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับการันตี VIP ทั้ง4ตัวมาเต็มมาครบกินกันแบบเต็มๆทุกตัวเลยและยังไม่ได้หมดแค่นั้นชุดอัลบั้ม3อีก1ชุดนะครับที่นัดวางไว้ให้ก็เดินทางเข้าวินกันแบบเข้มๆนะครับยังไงก็ตามแต่ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆในชมรมเทพบอลทุกท่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชมรมเทพบอลนะครับมีแนวทางพร้อมจัดวางและคัดสรรไว้ให้ตลอด24ชั่วโมงนะครับรวมไปถึงใครอยากให้นัดดูแลผลประโยชน์ให้เรามีนัดกันทุกวันในชมรมนะครับง่ายๆเลยแอดไลน์มาได้เลยครับ @nt111 ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะครับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับไว้แจ้งเตือนนะครับ Subscribe แล้วก็ คอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับมาโอเคครับวันนี้3ทีมที่น่าเลือกเชียร์กับผมเดอะนัทเทพบอยเหมือนเดิมนะครับเกมคู่แรกเนี่ยขอเปิดหัวที่ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาของอิตาลีครับเป็นกายารีนะครับจะเปิดบ้านเจอกับเอซีมิลานตามหน้าเสือครับคู่นี้นะครับไม่น่าจะมีอะไรพลิกล็อกนะครับวันนี้มองไปที่เอซีมิลานได้เลยนะครับปัจจุบันเนี่ยเอซีมิลานหลังรองจ่าฝูงตามหลังอินเตอร์มิลานอยู่แค่1แต้มเท่านั้นนะครับแล้วก็วันนี้เองในเรื่องของแรงจูงใจไม่ต้องพูดอยู่แล้วนะครับถ้าวันนี้บุกไปเก็บ3แต้มจากกายารีได้จะขึ้นไปรั้งจ่าฝูงแทนอินเตอร์มิลานทันทีเพราะฉะนั้นแรงจูงใจเต็มเปี่ยมนะครับแล้วก็ผลงานฟอร์มการเล่นบวกกับคุณภาพของตัวนักเตะดีกว่าชัดเจนนะครับวันนี้ เอซีมิลานครับจะบุกไปและเอาชนะได้อย่างแน่นอนจัดไปที่เอซีมิลานได้เลยครับ คู่ที่2ครับเราขยับมาต่อกันที่ฟุตบอลลาลีก้าสเปนครับเป็นเจ้าถิ่นครับอย่างราโยบาเยกาโนวันนี้เปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนของเกตาเฟ่มองไปที่ทีมเยือนอย่างเกตาเฟ่ได้เลยครับวันนี้มั่นอกมั่นใจว่าไม่แพ้อย่างแน่นอนนะครับแม้ผลงานโดยรวมในช่วงหลังของเกตาเฟ่เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่แย่พอสมควรนะครับแต่ว่าราโยเองเนี่ยคุณภาพก็ไม่ได้ดีกว่านะครับวันนี้ความได้เปรียบเพียงอย่างเดียวคือเกมในบ้านนะครับทั้งคุณภาพของทีมคุณภาพของตัวนักเตะในเชิงลึกเนี่ยนัดมองว่าคู่นี้ใกล้เคียงสูสีนะครับและที่สำคัญเองแนวต้านก็ไม่ได้เป็นใจให้กับราโยเลยนะครับและย้อนกลับไปจากสถิติในการเจอกันมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะจบเสมอซะส่วนใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นคู่นี้จบแบบ happy ending นะครับจะแบ่งแต้มและจบเสมอกันไปนะครับวันนี้วัดใจ2มุมมอง2หน้าครับมองไปที่ผู้มาเยือนนะครับอย่างเกตาเฟ่ได้เลยครับ คู่ที่ 3 ครับเราปิดท้ายกันที่ฟุตบอลนะครับเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเจ้าถิ่นอย่างตูรูสครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างลองสำหรับคู่นี้แปลกมากนะครับลองไปคิดดูว่าทำไมจ่าฝูงอย่างลองเองเนี่ย บุกมาวันนี้กลับไม่กล้าเปิดแนวต้านใส่เจ้าถิ่นอย่างตูรูสเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้การเลือกข้างบอกเลยครับก็เหมือนเดานั่นเองนะครับแล้วก็หลายๆคนอาจจะเลือกมองลองด้วยแต่ก็ไม่รู้นะว่าจะพับป่าหรือเปล่านะครับเพราะว่าแนวต้านแปลกจริงๆนะครับในวงการฟุตบอลไม่มีอะไรง่ายจนเกินไปนัดเลยทำการเจาะลึกครับลงไปดูรายละเอียดที่ลึกมากกว่านั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วจากสถิติ ถ้านะครับแนวต้านแปลกแบบนี้นะครับส่วนใหญ่จะมีสกอร์เกิดขึ้นไม่เยอะนะครับนัดมองว่าคู่นี้นะครับเต็มที่มี2ประตูใน90นาทีไม่มีทางที่จะมีสกอร์เกิดขึ้นมากกว่านี้อย่างแน่นอนไม่ต้องเลือกข้างมุดต่ำเต็มเกมไปได้เลยนะครับ3ทีมที่น่าเรียกเชียร์กับผมเดอะนัทเทพบอลนี่แค่ออเดิร์ฟนี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับและอย่าลืมว่าตัวที่มั่นใจมากสุดในทุกวันชุดอัลบั้มนะครับตามมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยแอดไลน์มาได้เลยครับ @nt111 ไม่กล้าเปิดใจก็ไม่เจอกับความเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนที่สำคัญนะครับนะพูดมาเลยว่าหลังจากนี้ปลายโปรแกรมฟุตบอลมันจะถี่มากนะครับใครที่อยู่ในชมรมได้เปรียบอย่างแน่นอนนะครับตามมาเจอกันได้เลยนะครับค่ำคืนวันนี้ยังไงก็ขออวยพรครับให้ทุกท่านเนี่ยเชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขเชียร์แบบมีสติขอให้ทุกท่านโชคดีครับ